أنا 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 صاحي.
สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆนะคะ วันนี้จะพามารับชม บอนสีฮกหลงค่ะ ฮกหลงฟอร์มกอของเราจะมีอยู่ประมาณห้ากระถางนะคะ แต่กระถางนี้จะเป็นกระถางที่สวยที่สุดเลยล่ะค่ะ ใบของเขานะคะนี่ค่ะ อ่า สีชมพูค่ะ สีชมพูเข้มเลย ส่วนที่เป็นหลอดใหม่ก็เนี่ยค่ะ ออกใหม่มานะคะ ก็เป็นสีชมพูเลยล่ะค่ะ สีใบจะสดใสมากๆค่ะ แล้วก็ใบกลางใบใหญ่มากเลยนะคะ อืม ดูสิคะ ผิวใสชะค่ะ สวยมากๆเลย คิดว่าทุกคนก็น่าจะมีกันเยอะแล้วนะคะ สำหรับบอนสีฮกหลง ซึ่งเป็น ซึ่งเป็นบอนสีโบราณนะคะ โดยส่วนตัวก็จะชอบบอนสีฮกหลงมากค่ะ อืม ตอนนี้ก็ได้ทำการขยายแล้วก็เพาะ เพิ่มเติมไว้นะคะ ก็มีพอสมควรแล้วล่ะค่ะ ด้วยความที่เขามีสีชมพูที่สวยสดงดงามมากเลยนะคะ ก็เลยทำให้โดนใจไปเต็มๆเลยล่ะค่ะ เดี๋ยวจะพามาชมนะคะ นี่เลย เป็นบอนสีฮกหลงนะคะ ที่ได้แยกหน่อออกมานะคะ จากกระถางเล็กๆ แล้วก็มีบางส่วน เนี่ยค่ะ ด้านท้ายๆก็จะเป็นบอนฮกหลงที่เราได้ทำการผ่าหัวนะคะ ซึ่งฮกหลงจะเป็น บอนสีชุดแรกเลยนะคะ ที่เราทำการผ่าหัวค่ะ ได้ออกมาเยอะแยะมากมายเลยล่ะค่ะ บ้านเราก็จะเต็มไปด้วยสีชมพูนะคะ ค่ะ วันนี้ก็ จบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณพี่ๆที่รับชมค่ะ สวัสดีค่ะ